สวัสดีค่ะ ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโด วันนี้จะไปดูโครงการที่อยู่อาศัยในโซนที่กำลังฮอตฮิตมากๆ อย่างแจ้งวัฒนะค่ะ พูดมาถึงตรงนี้ไม่ต้องคิดถึงคอนโดมิเนียมค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะดูทาวน์โฮมสองชั้น ในสไตล์ที่โมเดิร์นมากๆ แล้วก็ที่สำคัญราคาน่าสนใจจริงๆ เพราะที่นี่คือ The Exclusive แจ้งวัฒนะติวานนท์แค่ชื่อโครงการก็บอกชัดเจนเลยค่ะว่า โครงการนี้สามารถเข้าออกได้ทั้งถนนแจ้งวัฒนะแล้วก็ถนนติวานนท์ด้วย เพราะว่าที่ตั้งของโครงการอยู่ในซอยที่ชื่อว่าสุขาประชาสรรค์สอง ไม่คุ้นละสิ แต่ถ้าบอกว่าที่นี่คือซอยวัดกู้ โอ้โห หลายๆ คนร้องอ๋อเลยทีเดียว เพราะว่าในอนาคตคุณสามารถไปใช้รถไฟฟ้าสายสีชมพู ที่สถานีห้าแยกปากเกร็ดได้อย่างสะดวกสบาย เข้าไปดูโครงการข้างในกันค่ะ The Exclusive แจ้งวัฒนะติวานนท์นะคะ เป็นโครงการทาวน์โฮมสองชั้นนะคะ มีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสาม ยูนิต อยากจะบอกว่าพื้นที่ส่วนกลางของโครงการทาวน์โฮมที่นี่ มีทั้งสวนสาธารณะ มีทั้งคลับเฮาส์ แล้วก็มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เตรียมเอาไว้ให้ด้วย แล้วก็ใน สองร้อยห้าสิบสาม ยูนิตเนี่ยเขาแบ่งออกเป็น สอง ขนาดด้วยกันนะคะ ก็คือบ้านหน้ากว้าง ห้า เมตร หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร แล้วก็บ้านหน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร พื้นที่ใช้สอยภายในก็จะมากขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร ทั้งสองแบบมี สาม ห้องนอน แล้วก็ สอง ห้องน้ำค่ะ โมเดิร์นมากๆ เข้าไปดูข้างในกันค่ะ โอ้เป็นทาวน์โฮมที่พื้นที่เยอะเลยทีเดียวค่ะ อย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้หน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตรนะคะ นอกจากความกว้างแล้ว ในส่วนของความลึกของบ้านก็คือ เจ็ดจุดห้า เมตร โอ้โห เพราะฉะนั้นเป็นทาวน์โฮมที่หลังใหญ่มากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้เราอาจจะไม่เห็น เพราะว่ามีการฉาบปูนทาสีทับเรียบร้อย นั่นก็คือการก่อสร้างของที่นี่ใช้อิฐแดง เพราะฉะนั้นไม่ว่าอนาคตเราจะตอกจะเจาะจะทำอะไรก็แล้วแต่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องอาศัยช่างเทคนิคหรือผู้เชี่ยวชาญที่ไหนเลยค่ะ ก็เงื่อนไขการขายสำหรับที่นี่นะคะ ก็โครงการเขาขายบ้านเปล่าให้เรา แต่ว่าบ้านตัวอย่างที่เขาตกแต่งให้ดูจะเห็นว่า พื้นที่ชั้นล่างเนี่ยตอบโจทย์การใช้สอยได้ครบเลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกที่ใหญ่มากๆ แล้วก็นี่ต่อเนื่องกับโต๊ะทานอาหาร สี่ที่นั่งสบายๆนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือด้านหลังอีก เป็นแพนทรีตัว L ขนาดใหญ่เลยทีเดียว อ่ะไม่ต้องห่วงค่ะในเรื่องของทาวน์โฮมการต่อเติมครัวไทยมีอยู่แล้วทางโครงการคิดไว้ให้แล้วค่ะ นี่ค่ะพื้นที่ด้านหลังที่เตรียมไว้ให้กว้างมากๆแล้วก็ที่สำคัญเสาเข็มที่รั้วของบ้านเราเนี่ยทางโครงการตอกลึกเท่ากับเสาเข็มของบ้านเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเรื่องการต่อเติมห้องครัวในอนาคตเนี่ยหมดปัญหาค่ะสบายมาก มากันต่อค่ะมาสิคะ ขึ้นมาบนชั้นสองของบ้านกันแล้วค่ะก็จะต้องบอกว่าพื้นที่บนชั้นสองเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองโซนหลักๆนะคะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของบ้านแล้วก็มีคอริดอร์ตรงกลางตรงนี้เป็นทางเชื่อมถึงกันแล้วก็บริเวณนี้ค่ะก็คือส่วนของห้องน้ำซึ่งกว้างมากๆค่ะสามารถแบ่งพื้นที่เป็นส่วนเปียกส่วนแห้งได้แล้วก็ทางโครงการเขาเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในห้องน้ำครบถ้วนทุกอย่าง Master Bedroom ใหญ่มากๆค่ะเพราะว่ากินพื้นที่ด้านหน้าบ้านทั้งหมดนั่นหมายความว่า ห้าจุดห้า เมตรเนี่ยห้องนี้ได้ไปเต็มๆดูสิคะเตียง king size วางได้แบบสบายๆ โอ้โห มีพื้นที่สำหรับมุมทำงานก็ได้หรือว่าจะจัดตกแต่งเป็นมุมนั่งเล่นส่วนตัวก็ยังได้ค่ะ ปั๊มปั๊มไม่ใช่แค่กระจกแต่งตัวธรรมดา ฟึบ นี่ค่ะช่องลับแอนห้องน้ำค่ะ นี่อย่างที่บอกเป็นไงคะใหญ่มาก The Exclusive แจ้งวัฒนะติวานนท์เป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะคะแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยในการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยถือว่าครบถ้วนจริงๆจากฟังก์ชันหลักๆสามห้องนอนสองห้องน้ำยังมีฟังก์ชันอื่นที่เราเองอาจจะลืมนึกไปและใครที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยในย่านแจ้งวัฒนะแต่ว่าไม่ชอบอยู่คอนโดมิเนียม The Exclusive แจ้งวัฒนะติวานนท์น่าจะตอบโจทย์ของคุณได้ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมสวัสดีค่ะ